สวัสดีค่ะนางแดงนุ้ย ศ เทพศิลป์นะคะจากค่ายเพลง KP Record นะคะจากกองผลงานเพลงแม่ไม้นายนั่งนะคะและก็จิงเกิลใหม่นะคะพี่หลวงจากกวงไม้นะคะกำลังติดตามรับฟังกันอยู่ที่สถานีวิทยุออนไลน์เมืองสมุย
เรียนจบ ไม่มีงานทำร้องเพลงทุกวันอยู่สุราษฎร์บ้านเรา
เรดิโอนะคะในรายการลูกทุ่ง ศรีวิชัยนะคะกับดีเจนัท
ไปสมัคร
เมืองสมุยนะคะสามารถขอเพลง
ที่ไหนใครก็ไม่เอากลุ้มใจจริงเราแค่เหงาด้วยการร้อง
และก็แนะนำผลงานเพลงกันมาได้ที่สถานีนี้ นะคะสถานีวิทยุออนไลน์เมืองสมุยเรดิโอจ้า
ปีหลวงอยากจะควงจานไม้หลวงเออบอกได้ไม่ต้องอายเลยพี่ ถึงจานออเราก็แค่ให้พอดูดีบ่าวนอนบ่าวนี้ฉันไม่ทำที่เมื่อลวง